ทำเอาหลายคนจับตาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินนะครับที่หายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะครับล่าสุดนะครับก็ได้ออกมาเปิดใจนะครับในรายการแรกก็คือรายการไทยรัฐทอล์กนะครับแบบหมดเปลือกพร้อมพูดเรื่องราวในอดีตนะครับหลังจากพิธีกรได้ถามว่าถ้าแก้ไขเรื่องในอดีตได้หนึ่งอย่างเนี่ยอยากแก้ไขอะไรงานนี้นะครับหนุ่มโตโน่ก็เลยตอบแบบแมนๆว่ามีครับแต่แก้ไขไปแล้วโดยได้ทิ้งปริศนานี้นะครับไว้ให้กับชาวเน็ตได้สงสัยกันนะครับว่าเฮ้ยเรื่องนั้นที่แก้ไขไปแล้วเนี่ยมันเรื่องอะไรกันแน่ซึ่งงานนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็แห่โยงไปถึงรักครั้งเก่าของหนุ่มโตโน่นะครับโดยชาวเน็ตเนี่ยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคิดว่าจะออกมาพูดขอโทษน้องณิชาซะอีกแต่บางคนเนี่ยก็กลับบอกว่าเขาจะขอโทษกันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้มั้งเรื่องของคนสองคนเนี่ยเขาคงคุยกันแล้วงานนี้นะครับเราก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องคนสองคนเนอะซึ่งโตโน่เขาไม่ได้บอกในรายการเนอะงานนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็แห่เดาใจกันนะครับว่าเอ๊ะในหัวของโตโน่ตอนนั้นเนี่ยที่เป็นเรื่องเก่าและแก้ไขไปแล้วเนี่ยมันใช่เรื่องน้องณิชาหรือเปล่าและสำหรับโตโน่เนี่ยเรื่องเก่าๆที่สำคัญที่ผิดพลาดเนี่ยมันมีเรื่องไหนบ้างมันก็ไม่มีเรื่องเท่าน้องณิชานะเอาจริงๆสำหรับเรื่องนี้นะครับแอดเองเนี่ยแอดก็คิดว่าก็น่าจะมีแต่เรื่องน้องณิชาแหละแต่แอดเข้าใจโตโน่นะว่าถ้าโตโน่เนี่ยนะตอนนี้ไม่ว่าจะไปงานไหนอ่ะเขาจะไม่คุยถึงน้องณิชาไม่พูดถึงน้องณิชาเลยเพราะว่าแอดเข้าใจว่าถ้าเขาพูดถึงเรื่องน้องณิชาเนี่ยสมมติตอนหน้านักข่าวในการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะถามถามถามเรื่องของความรู้สึกถ้ามาให้แบบเออสัมภาษณ์ในรายการพูดคุยในรายการทอล์กแบบนี้เดี๋ยวพิธีกรก็ต้องถามเรื่องความรู้สึกตอนนู้นตอนนี้แล้วเวลาที่นักข่าวดูคนที่เป็นข่าวเขียนก็จะต้องไปตีความแตกต่างกันเล่นประเด็นแตกไปอีกกลายเป็นว่าดราม่าเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่ว่าใครในตอนนั้นก็จะโดนขุดกลับมาอีกแต่เชื่อไหมท่านผู้ชมคนที่จะเจ็บอีกรอบหนึ่งเนี่ยคือใครท่านผู้ชมก็รู้มากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนยังจดจำกันได้นะครับกับหลวงพี่กาโตะนะครับเป็นอดีตพระชื่อดังนะครับที่ถูกแฉนะครับในอดีตเนี่ยที่มีข่าวฉาวกับสีกานะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็ได้สึกมาแล้วนะครับก็ได้ประกอบอาชีพกับโลกภายนอกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยอดีตหลวงพี่กาโตะเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้ประกาศเตรียมแต่งงานนะครับพร้อมเปิดโมเมนต์เนี่ยถ่ายพรีเวดดิ้งหวานกับเจ้าสาวครับซึ่งงานนี้นะครับก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีนะครับและก็ชื่นชมกับความสวยของเจ้าสาวในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีพวกบางพวกนะที่เข้ามาพูดถึงกับเรื่องเก่าๆทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกทนไม่ไหวครับต้องออกมาโพสต์นะครับเพื่อปกป้องเจ้าสาวโดยโพสต์นะครับแล้วก็มีข้อความว่ามีบางคอมเมนต์นะครับก็ยังแซะเรื่องราวในอดีตเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับผมเข้าใจแล้วก็น้อมรับครับแต่ผมก็ไม่ได้เก็บมาคิด เพราะเรื่องนั้นน่ะมันเป็นอดีตไปแล้วจะกลับไปแก้เนี่ยมันก็แก้ไม่ได้ชีวิตยังไงก็ต้องไปข้างหน้าครับผมห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมอยากพูดสักนิดนึงครับครั้งผมอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับจนตอนนี้เนี่ย ยี่สิบหก ปีผมรู้ผิดรู้ถูกทุกอย่างแล้วครับผมกราบขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้โอกาสผมและยังรักและติดตามผมอยู่แต่คนที่พิมพ์แซะนะครับคือคนที่ไม่ได้อะไรกับผมอยู่แล้วแต่ผมอยากจะบอกว่าขอโทษนะครับจะแซะต่อหรือเกลียดต่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของบุคคลครับบางคอมเมนต์เนี่ยถามว่าเจ้าสาวคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นข่าวใช่ไหมผมอยากจะบอกว่ามารยาทเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่ๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแล้วมาเห็นคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยผมก็เห็นใจเขาขอบคุณนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับงานนี้เนี่ยแอดก็เข้าใจความรู้สึกของกาโตะนะครับเพราะว่าเรื่องราวแม่งโคตรนานมากมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็สำหรับกาโตะเนี่ยตอนนั้นก็โดนกระแสสังคมโดนโอ้โหเหมือนเหมือนการลงโทษของสังคมเนี่ยไปเยอะแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกาโตะเขาก็มาทำเพลงทำคือประกอบอาชีพเหมือนเราทุกคนนะครับก็ใช้ชีวิตแบบโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้นะครับเขาก็จะมีครอบครัวแล้วจะแบบเออจะเข้าพิธีจะแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแอดก็ยินดีด้วยนะครับคือในเรื่องนี้นะครับหลายคนเนี่ยซึ่งเป็นคนปกติดีๆปกติเนี่ยครับเขาก็ต้องมาแสดงความยินดีหรือมาชมเจ้าสาวอะไรอย่างนี้เออยินดีปกติแต่แอดเนี่ยแปลกใจมากกับคนที่เข้ามาแซะเรื่องราวในอดีตคือมาแซะเพื่ออะไรจะจะหาอะไรหาแสงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็อย่างที่กาโตะบอกนะครับเรื่องพวกนี้มันมารยาทมันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วคำถามเป็นคำถามว่าผู้หญิงคนนี้ใช่คนที่เป็นข่าวหรือเปล่าอันนี้รุนแรงมากนะครับอันนี้คือแบบเออเขาไม่แจ้งความนี่ก็ดีแล้วนะครับยังไงนะครับฝากสำหรับคนที่ไปแซะอะไรเรื่องแบบนี้นะครับอย่าทำเลยครับเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณดูเก่งคุณมีคุณค่าไม่ได้ทำให้มีหลายสายตาเนี่ยไปมองที่คุณเลยนะครับเพราะคุณอาจจะเป็นคนขาดความอบอุ่นก็ได้นะครับแต่บางคำคอมเมนต์ของคุณเนี่ยมันอาจจะไปทำให้คนที่เห็นแล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมาคิดนะครับแล้วจะอาจจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับยังไงก็ถ้าเห็นใครเขาประสบความสำเร็จนะครับหรือเป็นข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำอยากให้พิมพ์เป็นคอมเมนต์ยินดีด้วยดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าการที่พิมพ์คำดีๆแล้วมันลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แค่ดูไว้เฉยๆนะครับเรามีความรู้สึกยังไงเนี่ยให้เก็บไว้ในใจดีกว่าอย่าพิมพ์ความรู้สึกอะไรที่มันเป็นแนวลบออกมาเลยนะครับมันจะทำให้แบบทุเรศทุลังนะครับ